แม่งลืมอัดอีกแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมครับ
โอ้ย
วันนี้ก็เป็นตาที่ตาที่หกของวันนี้
นะครับเราจะเล่นอีกทั้งหมดเก้าสิบสี่ตา
ใช่ครบตามจำนวนโซเฟียแม่งตัวแม่งเก่งว่ะหรือว่าเป็นเพราะกูเก่ง
ไม่แล้วคือเมื่อกี้เพื่อนถ้าเพื่อนไม่เบรกเราเราได้ต่อเลย
เออ
คือเราเก่งแต่จนเพื่อนต้องมาเบรกเราเลย
เฮ้ยโซเฟียมันใช้กล้องอะไรมันดีวะ ใช้โฮโลมันก็ก็ดีอยู่แล้ว
กล้องอะไร
กล้องเล็งอะ
โอ้ โอ้ยกล้อง
จะเรียกว่าอะไรไม่เรียกว่ากล้อง
โอ้ย
สโคป
โอบดี
มันก็คือกล้องปะวะ
โอ้กล้องเหรอโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮีย scope ไม่เรียกกล้องมันจะเรียกอะไร
โอ้ยก็ให้มันมีมันอินเตอร์หน่อยให้มันทำมัน
มีตัวเฮียอะไรไม่รู้อะ
ใหญ่
ตัวที่อยู่ใน rainbow อะ
ขอบคุณมากมีไม้โตด้วยนะ
ไม้ตัว กล้องมันต้อง
Five your drone has located a bomb.
ตีอย่างเดียวเหรอวะ หรือว่ายิงได้ตอนมันเปิด
มีใช้
ตอนมันเปิดอ้า
หน้าตอนมาเปิดแล้วก็ระเบิดโซเฟียระเบิดโซเฟียก็ทำลายได้
Ten seconds.
แล้วระเบิดเวลา
ก็อ้าดิ
Five seconds to insertion.
เริ่มขึ้นมา
เราจะเข้าทางเดิมไหม
เอา
The bomb location and defuse.
เอา ใครหยิบไปวะเนี่ยทางเดิมเปิดให้ก่อนได้เปล่า เดี๋ยวแฟดให้เอ้ย เดี๋ยวแฟดให้เปิดให้ก่อนได้เปล่าเปิดเองก็ได้วะ
C C คืออะไร
มีคนนอนอยู่ตรงบันไดอะถ้าเราแฟดแล้วก็เข้าก็น่าจะได้นะ
กูโดนเฮียอะไรวะเนี่ย
อะไรวะอ๋อมันเป็นวอร์เดนโอ้จบเลยมันแก้ทางแบบสามร้อย
หืมแม่งคมชิบหาย
อุ้ย
One op four remaining.
ได้แค่สบตาว่ะไม่เป็นไรเราชนะตัวท้ายอยู่สเตย์สเตย์บันไดบันได you know บันได
Bomb defusion initiated. Protect.
เฮ้ยนี่ไง ดูฟิวดูดู โอ้ย
ผมมันเอาอะไรมารอดวะ
Op four eliminated.
โอ้กูตกมาที่โหลเลย
วายวายวาย ไม่ใช่เราเจอแบดบอย
เป็นที่เกิดไหม เบื่อเนี่ย เกิดที่เดิมก็ได้วะแม่ง
แถวนี้แหละเข้าง่ายสุดละ
เล่นแอชดีกว่า
แอชลี่ยังอะนะ
เออ
We need to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
เปลี่ยนที่แล้วว่ะ
ชั้นสองเหมือนเดิม
Ten seconds to insertion.
อ๋อ อะไรวะ
Five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
โอ้แล้ว เราเกิดนี่หมดเลย คราวนี้ต้องเล่นชั้นสองอ่ะพี่ไม่งั้น บุกไม่เข้า เออปีนได้สาย แล้วตัวเปิดอยู่ไหนวะ ตัวเปิดไม่มา
ตอนแรกผมไม่ได้หยิบฮิบานะมาหรอก
หยิบมาแต่ว่า เห็นว่ามันเล่น site นี้แล้วถ้า site นี้เราเปิดได้ก็คือชนะละ
ตัวกูมันเปิดได้ไหมอะแอช
ก็เลยไปเอา Castle มาให้มันเปิด ได้ แอดอะทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ โอ้ยอยู่ใน site บึ้มเลยอยู่ใน site บึ้มเลย
เราจะเข้าไงอะ
รอด
มันมีรีเซียนนะ
เออมันอยู่ข้างล่างเนี่ยเล่นกล้องกับมันอยู่เนี่ยมันไม่ไปให้ที โอเคดิเช่นอยู่ข้างล่างเข้าได้แล้วเปิดเลย พี่คิดว่าจะอยู่ในไซต์ระวังด้วย
ไงแล้วกูไม่พังด้วยไง
เปิดให้หน่อยพี่เปิดให้หน่อย
ครับดูกล้องก่อน
เปิดข้างหลังให้หน่อย เนี่ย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 วิ่งข้างหน้าเนี่ยอุ้ย
อ่าแล้วกูรีบจัดไง
ไอ้ชี่
ยังให้กูเปิดอยู่ไหมเนี่ยกูจะได้ออกไปเปิด
ไม่ต้องไม่ต้องครบหน่อยแขนอยู่
Four last operator standing.
ตัวท้ายล่าสุดชั้นหนึ่ง
Defuser is active, protected at all costs.
กูตกใจหัวสมุไรกูนึกว่าคน โอ้ยเฮ้ยกูติดแถบฟอส
เอา เอาแล้วแก้เองได้ไงอ่ะ
ชูตัวเอง อ้าวระดับหัวใจ
ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยทำไงวะ
มันแล้วแต่ตัวเปล่า
เออ ยังไงมันก็ตาย
Op four eliminated.
อืม
Friendly mission successful.
เก่งว่ะ
แล้วทำไมมันไม่ยิงกูวะ
อุ้ยนี่ติด มันมองไม่เห็นเนี่ย เฮ้ยเกมนี้จบสี่ศูนย์เลยเหรอเย้
คนหากูสี่คิวยังอยู่ที่สี่ สกอร์แม่งน้อย
ขนาดหนึ่งคิวยังอยู่ที่ห้างงจัด อันนี้คืองงจัดนะครับพี่
ต้องเล่นตัวที่แบบว่า
ฟอร์ทีม
มึงหยิบอะไรมาเคส หยิบเฮียอะไรดีวะหยิบพอมาแม่ง
Secure the bombs.
จะกินอะไรของมึงเนี่ย
ไม่สวยเหรอ
สวยกี่โมง
Op four has located a bomb. Ready for
เสียวสุดโดนกูยิบหาย
เฮ้ยโดนมันก็ไม่เป็นไรหรอกมัน ไม่รับ damage จนกว่าจะเริ่ม
Ten seconds to insertion. Five seconds.
Deploying heartbeat sensor.
รู้เปล่าน้องรู้เปล่า
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
น้องไม่รู้ดี
มึงพูดอะไรวะเมื่อกี้แม่งเสียงทุบบาริเคดแม่งดัง
ไม่มีอะไรหรอก
Heartbeat sensor deployed.
เฮ้ย จบง่ายอย่างนี้เลยเหรอดี
Sensor. Surveying for hostiles.
คือกูไม่เจอหัวใจใครเลยอ่ะหรือพวกมันเป็นมาเฟียวะ
ๆเช่อยู่นี่เช่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่กับผม รอ
อยู่กับมึงคือตรงไหน
เนี่ยประตูเนี่ยประตูปิงให้
เฮ้ยฟินหลังกูมาไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยแล้วเน็ตเป็นไรเน็ตเป็นไรยิงไม่โดน โอ้ยฟรีจัดเลยไหมพวกนี้
Op four, last operator standing.
จบง่ายไหมเปล่า เพื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ
Op four eliminated. Mission successful.
หนีจระเข้ป่าจระเข้
โอ้ชุดมึงแม่ง
ไม่สวยตรงไหนวะ
กูที่โหลอ่ะสี่คิวกูที่โหลเอาเป็นว่าจบคลิป แม่ง